อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม คลิปนี้ก็จะพา มาอัพอ่าไปอัปเดตนะครับ บ่อปลาที่เลี้ยงไว้นะครับผม ก็เลี้ยงมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะครับนี่พอมาดูวันนี้ นะครับก็เลยจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตอนนี้ก็เอาอาหาร มาให้มันมันกินนะครับช่วงเย็นด้วย ไปดูกันครับ อ่านี่ครับถ้าใคร ถ้าใครดูคลิปเก่าๆนะครับก็จะเห็นประมาณนี้นะครับมีสองบ่อ นะครับแต่ก่อนก็เล็กมากนะครับซื้อมาปล่อยตัวเล็กๆนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ให้อาหารมามา อ่ามามาให้อาหารหน่อยเร็ว นี่ครับผม เยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้ตัวใหญ่นี่พอแต่ต้มแล้วนี่
พอลาบเลย
เนี่ยพอลาบอยู่นี่
โอ้ดีน้ำสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ่า
ไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วครับตอนนี้ รู้สึกว่าอาหารการกินเราจะสมบูรณ์นะครับโรงเรียนเรา
อ่า
มีปลาดุก อู้ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่
สีน้ำเปลี่ยน
แปลก
เปลี่ยนน้ำยังคุยกัน
อันนี้
เปลี่ยนน้ำยัง
ตอนนั้นผมผมลองเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวพอจักจะเปลี่ยนใหม่อีกมั้งผมก็เลย
อู้
อยู่อะไรอยู่ใกล้ๆนี่อยู่นี่
เอาแล้วพี่น้อง
อ่ะดูครับ
อาหารการกินเรา
ตัวใหญ่
ให้มันเยอะไหมเนี่ย
แล้วแต่เลยให้เลย
ฝั่งนู้นน่ะมีไหม
ฝั่งโน้นก็มี
เอาไอ้สวายไหม ปลาบึกใช่ไหมอยู่บ้านนะ
ปลาบึก ปลาบึก
เอาลงด้วยเลย
หมดเลยนะนี่ปลาในบ่อเนี่ย
อู้กินเก่ง
โอ้โห
แย่งกันกินเลย
สี่ร้อยกว่าตัวนะครับนี่สี่ร้อยกว่าตัวแต่ไม่รู้ว่ารอดกี่ตัวนะ เพราะว่าแบ่งเป็นสองสองบ่อนะครับ
แล้วรู้สึกว่ามันยังมัน
แต่บ่อนี้อาจจะเยอะกว่าบ่อเออมันเลี้ยงง่ายเนาะ
มันไม่ค่อยตายนะ
ลูกนี้ซื้อปลานี่มาเลี้ยงแต่แต่นานแล้ว
ไอ้เอาปลานิลมาเลี้ยงเลย
เอาปลานิลมาโอ้ย นู่นไปปล่อยอยู่สระนู่น ตัวละมั่งบันนี้
หมดเลย
โอ้
โอ้นปอด
ลาบลาบยังไงลาบ ลาบลาบลาบ
ต้องเปลี่ยนน้ำอยู่แต่ว่าปลาปลาดุกมันชอบน้ำแบบ
อย่างนี้แหละประมาณนี้เลยคุณคุณนี่เลย
แบบน้ำใสไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ เอาปลานิลมา ตาย มาเลี้ยงไม่เลี้ยงไม่ถึงไม่ถึงอาทิตย์ครับ ปลานิลครับตายครับ
ตายไปไม่รอด
โครงการพันล้านครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะ แต่แต่ต้องมาแอบแอบดูอ่า
เดี๋ยว
บ่อยๆนะ
เดี๋ยวเราต้องติดกล้อง
เดี๋ยว
<laughs> กล้องวงจรปิดด้วย
ต้องติดติดกล้องวงจรปิดตามพุ่มไม้ตามต้นไม้นะครับ เพราะว่าจะมีชาวบ้านนี่
อันตรายครับอันตราย
อันตรายนะครับ มาหาเห็ดหาอะไรในป่าเนี่ยเผื่อมา
หาเห็ดหาหาเห็ดหาอะไรนะจีนุน
อ่า
หาไม่ได้ก็หาปลาแทน
ใหญ่อยู่
อู้แบบปุ๊บเดียวไหมหมดเลย
ลองเอามาเทแบบทั้งกระสอบเนาะเทอาหารสักกระสอบหนึ่ง
ครูธนาดลครับตอนนี้ปลาดุกเราเอ่อพร้อมประกอบอาหารแล้วนะครับพร้อมหรือยังครับ
พรุ่งนี้เลยมั้ง
<laughs> เอาพรุ่งนี้เลยไหม
พรุ่งนี้มั้ง ข้าวเที่ยง
พรุ่งนี้ต้องลองแล้วพรุ่งนี้นี่ย่างนะ
อืม
ตอนนี้อ่ะ
ฝั่งนี้ไม่ถึงสองร้อยตัวหรอมั้งเพราะว่าตอนนั้น
เท่าไหร่นะที่เราลง
เห็นว่าซื้อมาสี่ครูเกมซื้อมาสี่ร้อยตัว
ครูสุราลง ร้อยอู้
ตอนแรกปล่อยบ่อนี้ ทีนี้บ่อนี้เพิ่งเปิดน้ำก็เลยตักได้เฉพาะบางนี่มั้ง
ที่แรกมันตาย
ไม่ตาย
ที่แรกไม่ตายยัง
ไม่ตาย
ผลการวิจัยออกมาแล้วนะครับ
ประสบผลสำเร็จ
ปรากฏว่า ปลานิลไม่สำเร็จนะครับ
เลี้ยงอันนี้ดีกว่า
เลี้ยงปลาดุกครับ
เออ
ว่าจะฉีกกฎสักหน่อยนะครับว่าจะเลี้ยงปลานิลในบ่อซีเมนต์ไม่ได้ครับตายทั้งหมด
ไปหาทำบ่อเลี้ยงปลาดุกบ่
นี่โคก
ธุธุรกิจเสริม
โคกน้องนาย
อืม
ขุดเลย
ธุรกิจเสริม
ขุดรอบนั้นได้นะผมผมว่าเลย
อืมได้
เดี๋ยวต้องมีมีอะไรน้ำแล้วก็เอาโซลาร์เซลล์
อืมแปลกแต่แต่น้ำฝั่งนี้ทำไมมันออกสีชมพูชมพูนะอันนี้มันออกเขียวเขียว
อันนั้นมันเน่า
ดำดำ
มันเยอะมันเน่าน้ำ
แต่บ่อนี้เยอะกว่านะบ่อนี้
เอามันทะลุกันไหมสองบ่อ
ไม่ไม่ไม่ทะลุกัน
ระดับน้ำมันเท่ากันซ่อนหลายพี่น้องซ่อนปลาดุกหลายไม่รู้เห็นหัวมันเอาขึ้นมาตัวไม่รู้ว่าตัวใหญ่ๆไหม
ไอไอที่ช้อนอยู่นู่นอยู่ห้องข้างนู่นเลยว่าตัวใหญ่นะใหญ่ประมาณนี้มั้ง
แต่ประมาณเกือบเกือบเท่าบ้านแม่รัดเนาะ
อืม
ประมาณเท่าเท่ากันผมว่าสองเดือนไหมปิดเทอมพอดี
อืมสองเดือน
เดือนกว่า
อันนี้สองเดือน
ยาวเลยยาวเลย ถึงร้อยไหม
ปกติพ่อจักรแกให้อาหารน่าจะครึ่งคุหรือเปล่า
กู้ถัง
อืม แต่นี่แค่เอามาลอง ให้มันกินดูเฉยๆจะดูตัวมันใหญ่แค่ไหน มันยังไม่อิ่มเลยนี่
เอาอีกไหม
นะ
มีเยอะไหม
มีเยอะเป็น กระสอบหนึ่งอ่ะซื้อมาตุนไว้
โอ้โห เอามาอีกแล้ว
อืม อันนี้จะเป็น ต้นจอกแหนจอกแหน แต่ไม่รู้ว่าปลาดุกนี่มันจะชอบกิน ปลาพืชผักหรือเปล่า แต่โดยปกติแล้วปลาดุกมันจะชอบกินกินเนื้อนะครับ กินพวกเนื้อสัตว์พืชผักอะไรนี่มันจะไม่ชอบนะครับ บางทีมันอดอยากอะไรเงี้ยมันก็จำเป็นต้องกินนะ หรือไม่แน่มันอาจจะกินอ่าพวกเดียวกันเองนะครับเวลาพวกมันมันตายนะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะไปเอาอาหารแล้วก็ จะเอามาหว่านให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบนะครับว่า ตัวมันใหญ่ขนาดไหนนะครับ
ฝั่งนี้เงียบ ฝั่งนี้เงียบเลย ดูครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ค่อยมีมั้ง ฝั่งนี้เนาะ
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็คือถ้า เอาหมาลงไปหนึ่งตัวนี่ เหลือแต่กระดูกมั้ง
เหลือแต่ซี่โครงครับ
สี่โค
โยนหมาลง แล้วมันหิวกระหายเลย
โอ้โห
ประมาณสองร้อยได้ไหม
อืมประมาณนั้น
หายไปประมาณร้อย ตายไปด้วย
บางทีตัวไหนมันกินอาหารไม่ทันเพื่อน
อืม
มันตัวตัวช้า มันโดยตัวใหญ่
เอ้ยมันปลาดุกรัสเซียไหมผมว่า ไอ้ตัวใหญ่ไหมพันนั้นไหม
เขาว่าดุกยักษ์อ่ะแล้วก็มีดุกอุยด้วย
เนี่ย
นั่นแหละดุกอุยรัสเซียนั่นแหละ
ลองเลี้ยงมันให้มัน
กับปลาดุกยักษ์ไม่รู้อันไหนดุกยักษ์นะเพราะว่าผสมปนเปกันมานะ
อู้แวบเดียวหมดเลย ปลาให้ยักษ์ว่ะ กินเร็วเลยวะ ปลากินอะไร
นี่ไอ้สระหลังบ้านผมนี่มีแต่อย่างนี้เลย มีแต่ตัวแต่เป็นปลาดุกนานะ
นี่ ปลาดุกนะ เห็นปลาเลยปลาสวายใช่ไหม
สวาย ดูว่า
อยู่มาที่ผักมาเลย เดี๋ยว ยิ่งกว่าถ่ายรูปอีก บรรยากาศ เดี๋ยวกระจี อันนั้นเป็นสระ บ้านบ้านข้างบ้านแม่กูมางครับ บ้านกูมางเลยใช่ไหม
ครับ สามสี่สระเนาะ เลี้ยงปลาบึกปลาสวายน่ะ
ติด ก็คือลอกขุดขุดลอกนี่เฉพาะเลี้ยงปลาเลยใช่ไหม
ขุดลอก เลี้ยงปลาอย่างเดียว ไม่ได้ทำนา
อู้สระมัน กว้างเลย
มีโอกาสเดี๋ยวพาไปวาน
ต้องไปลองครับ เดี๋ยวชวนชวนผู้องค์ไปด้วย
<laughs>
ผู้เกียมครับ
พาวานในไอสระที่เอายากที่สุดในโลก
เตรียมครับเตรียม เซียนแหเอ่อลุ่มน้ำชีนะครับ
เออ
จะไปลองที่เอ่อบุรีรัมย์นะครับ
บุรีรัมย์
มันกินผักนี้ด้วยนะ
มันกินถ้า
กัดกินผักตบชวาเลย
มันมัน ถ้ามันอดอยากมันกินนั่น
ไอ้ปลานั้นยิ่งกินปลานิล
อาหารไม่พอนะ อืม
ผักบุ้งผักอะไรใบผักบุ้งไม่เหลือเลย อู้หมด ไม่เหลือ
เกลี้ยงครับตอนนี้
ตอนนี้ไม่เหลือสักเม็ดเลยครับ หวานลงไปเมื่อกี้ครับแต่ว่าฝั่งโน้นนี่เยอะเลย สงสัยประมาณไม่ถึง ถึงสามสิบไหมฝั่งโน้นไม่ถึงหรอก
เอออันนี้ แต่อันนี้มันจะโตเร็วกว่านะฝั่งนี้ตอนตอนที่สังเกตดู
ไม่มีใครแย่งนะ
อ่า
ฝั่งนี้ไม่ค่อยกินเลย กินไม่ทันเลย
จะวิ่งออกกำลังกายให้หน่อย
น่าจะวิ่งไว้ทำความสะอาดห้องก่อน
อืมไปเฮ้า
ไปไปไปท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ให้อาหารปลาดุกนะครับปลาดุกปลาดุกยักษ์ไหม
ปลาดุกยักษ์ปลาดุกอุยด้วยผสมไปกันเลย
เออ เดี๋ยว เดี๋ยววันหน้าเราจะมีภารกิจอื่นๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่โรงเรียนเรานะครับ ท่ามกลางธรรมชาติครับวันนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ